นะนะบิ๊กโจ๊กไม่ไม่อยากไปมอบตัวมอบตัวปุ๊บโดนแจ้งข้อหา ต้องรายงานการต้องคดีเลย พอรายงานการต้องคดีปุ๊บก็จะขาดคุณสมบัติในการชิงตำแหน่งผบตรคนที่สิบห้านะครับนี่บิ๊กโจ๊กกลัวตรงนี้ ทนายตั้ม กับผบตรต่อศักดิ์อัจฉริยะ วันนี้ตอนบ่ายก็ปรากฏว่านายอัจฉริยะพร้อมทนายความรับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุวิมลผบตรก็ไปยื่นฟ้องทนายตั้ม ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายห้าล้าน นะฮะ ผมก็ติดตามข่าวนะครับก็เรื่องการฟ้องหมิ่นประมาทก็เป็นสิทธิตามกฎหมายถ้าผบตรต่อศักดิ์คิดว่าตัวเองได้รับความเสียหายก็สามารถฟ้องร้องได้เป็นสิทธิ์ ส่วนทนายตั้มเป็นจำเลยก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต เป็นประโยชน์กับประชาชนประเด็นสาธารณะถ้าได้ความว่าเป็นเรื่อง ประเด็นสาธารณะเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ไม่มีความผิดได้รับการยกเว้น ความผิดตามมาตราสามสองเก้า <coughs> นะครับ คดีนี้ใครจะแพ้ชนะก็แล้วแต่นะครับไม่มีใครตอบได้ ก็แล้วแต่พยานหลักฐานก็แล้วแต่เวรแต่กรรม นะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว นะครับ ก็ว่ากันไปนะผมก็ไม่รู้หรอกระหว่างผบตรต่อศักดิ์กับทนายตั้มใครพูดความจริงความเท็จก็รอศาลตัดสินก็แล้วกัน คดีนี้ก็คงจะต้องทะเลาะกันไปอีกนาน นะก็ไม่รู้จะจบจะสิ้นกันเมื่อไหร่ นะฝ่ายโจ๊กก็แฉ นะว่าฝ่ายทาง ต่อศักดิ์นี่ก็น่าจะมีเส้นเงินเส้นอะไรต่างๆ นะฝ่ายทางนั้นก็แฉกันไปแฉกันมาแล้วครับผ่านสงครามตัวแทนระหว่างทนายโจ๊กแล้วก็ทนายตั้ม แล้วก็อัจฉริยะก็แฉกันไปครับสงครามตัวแทนว่ากันไป นะ แต่ผมว่าก็ดีนะแฉกันไปแฉกันมาก็สังคมก็ได้ประโยชน์จะได้เห็นว่า เรื่องเน่าๆเรื่องไม่ดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าอ๋อ ตำรวจเป็นโจรนี่แม่งก็เยอะนะ ตำรวจใช้บัญชีม้าก็เยอะ นะครับ นะเอ่อตำรวจที่ทำตัวเป็นมิจฉาชีพก็เยอะตำรวจเก็บสวยแม่งก็เยอะ นะครับตำรวจเร็วๆชั่วๆก็เยอะตำรวจเอาเงินเอ่อพนันออนไลน์ไปทำบุญเอาหน้าก็เยอะ นะ นะครับเอาเงินไปจ้างนักข่าวปปั้นข่าวก็เยอะ นะครับก็เราจะได้รู้นะครับว่าตำรวจในประเทศไทยเนี่ย นะเร็วๆก็เยอะดีๆก็เยอะ นะพี่น้องประชาชนก็ไม่รู้จะหวังพึ่งอะไรกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้หรือเปล่าก็ว่ากันไป อ่า นะ ว่ากันไปนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับอืม นะใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปสบายๆนะครับ เอ่อกรณีคดีบิ๊กโจ๊กนะครับคดีบิ๊กโจ๊กนะครับนะที่อยู่ที่สน.เตาปูน นะครับอืมนะคดีบิ๊กโจ๊กที่อยู่สน.เตาปูนก็มีข่าวลือ เยอะแยะมากมายข่าวลือบางบางข่าวก็บอกว่า นะกำลังจะมีการวิ่งเต้น นะเพื่อที่จะเอาสำนวนจากสน.เตาปูนไปส่งปปช.นะแหล่งข่าวแห่งหนึ่ง กำลังจะเจรจาวิ่งเต้นเพื่อจะเอาสำนวนที่สน.เตาปูนคดีฟอกเงิน ของบิ๊กโจ๊กส่งเรื่องปปช.ข่าวลือนะ ผมไม่ยืนยัน นะครับ นะ ซึ่งผมก็ยังไม่เชื่อนะแต่มันก็เป็นไปได้หมดเพราะอะไรเพราะมันมีการเมืองเพราะการเมืองมาเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยแม่งก็เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมด นะครับนะนะเป็นไปได้หมด นะจะดึงสำนวนคดีบิ๊กโจ๊กไปให้ปปช.นะครับนะเพราะว่าบิ๊กโจ๊กอยากจะให้ปปช.เป็นคนทำคดีไม่อยากให้ตำรวจทำคดี นะเพราะไม่เชื่อมั่นตำรวจนะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมได้ทราบมาเขาบอกบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลัวติดคุก เพราะเชื่อมั่นว่าสามารถสู้คดีฟอกเงินได้ สู้คดีเรียกรับสินบนได้แต่บิ๊กโจ๊ก กลัว ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพอแจ้งปุ๊บรายงานต้องคดี แล้วจะกลายเป็นคนที่ขาดคุณสมบัติในการที่จะเป็น คนเข้าไปชิงตำแหน่งผบ.ตร.คนต่อไปแกกลัว กลัวคดีวินัย แหล่งข่าวแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะกลัวคดีวินัยมากกว่าอาญาเขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าพอโดนแจ้งข้อหาปุ๊บก็กลายเป็นผู้ต้องหาไปเลย และก็ต้องรายงานการต้องคดีพอรายงานการต้องคดีปุ๊บจเรตำรวจก็อาจจะสั่ง นะผบ.ตร.หรือจเรตำรวจสั่งว่าอะไร นะกระทำผิดวินัยร้ายแรง แล้วก็อาจจะสั่งให้พักราชการหรือออกจากราชการไว้ก่อนอันเนี้ย แหล่งข่าวที่เขาแจ้งมาเขาบอก บิ๊กโจ๊กแกหวั่นเกรงเรื่องพวกนี้ใช่หรือเปล่า นะกลัวเรื่องวินัยเพราะโดนแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บเนี่ยขาดคุณสมบัติเลยเพราะนั้นบิ๊กโจ๊กแกถึงไม่ค่อยอยากจะไปมอบตัวอย่างนั้นใช่หรือไม่นี่แหล่งข่าวเขาว่างั้นนะ แกก็ไม่อยากจะเขาเรียกอะไร ไม่อยากจะไปมอบตัวพอมอบตัวก็โดนแจ้งข้อหาแจ้งข้อหาปุ๊บต้องรายงานผบ.ตร.เรื่อง ข้าราชการต้องคดีอาญา นะมันจะทำให้ขาดคุณสมบัติไม่สามารถจะไป ชิงชัยผบ.ตร.คนต่อไปเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นรองผบ.ตร.คนที่หนึ่งนี่เขาว่าอย่างนั้นนะ จุกรู นะ หลายๆคนก็อยากให้ทั้ง ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กถูกดำเนินคดีทั้งคู่ <laughs> จะถูกดำเนินคดีทั้งคู่ต่อเมื่อเขาทำผิดนะครับนะเออต่อเมื่อทำผิดนะผมก็ไม่รู้ใครทำผิดนะใครจะผิดจะถูกก็ต้องรอศาลตัดสิน นะนะบิ๊กโจ๊กไม่ไม่อยากไปมอบตัวมอบตัวปุ๊บโดนแจ้งข้อหา ต้องรายงานการต้องคดีเลย พอรายงานการต้องคดีปุ๊บก็จะขาดคุณสมบัติในการชิงตำแหน่งผบตรคนที่สิบห้านะครับนี่บิ๊กโจ๊กกลัวตรงนี้ ส่วนเรื่องคดีแกไม่ค่อยหวั่น แกคิดว่าแกสามารถสู้คดีได้เรื่องบัญชีม้าพนันออนไลน์ฟอกเงินหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้านะครับนะอันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย นะแต่ผมอยากให้ตำรวจที่เกี่ยวกับบัญชีม้านะ อยากอยากให้มันติดคุกหมดไม่ว่ามันจะเป็นใคร อย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นรองผบตรผบตร นายดาบผู้กำกับผมอยากให้ติดคุกพี่น้องคิดเหมือนผมไหม ถ้าเราเป็นตำรวจแล้วใช้บัญชีม้า แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์ฟอกเงินเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์ พี่น้องว่าไงผมอยากให้ติดคุกนะไม่รู้คิดเหมือนผมอ่ะผมอยากให้ติดคุกและคนที่อยากจะเป็นผบตรเยอะแยะไปคนดีๆเยอะแยะนะครับไม่จำเป็นต้องเอาสองบิ๊กนี่หรอกครับเยอะแยะ นะครับเยอะแยะมากมายคนเก่งๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเยอะแยะ นะครับนะก็อยากให้เอาใครก็ได้ที่มันประวัติโปร่งใสไม่คบค้าสมาคมกับเจ้าของบ่อนไม่คบค้าสมาคมกับเจ้าของเว็บพนันเนี่ยผมอยากอย่างนั้นอ่ะ อ่านะครับเออนะครับว่ากันไป นะเออจุกรู จุกรูจุกรูจุกรูนะครับ นะครับอืม นะว่ากันไปนะครับ สบายๆนะครับมีเรื่องอะไรนะครับ อืม ไม่ค่อยจะมีข่าวสารอะไรนะอืม นะนอกนั้นก็ทนายตั้มก็อัจฉริยะก็โต้กันไปโต้กันมานะก็ว่ากันไป คนไม่ถูกกันก็ต้องโต้กันไปโต้กันมา ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากเรื่องเล่าเช้านี้ ดี เอส ไอ สนธิกำลังกับตำรวจไซเบอร์ค้นสามจุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ หลอกรีวิว ส่งลิงก์ดูดเงินรวบผู้ต้องหาได้เก้าสิบคนทั้งคนไทยคนจีนยึดของกลางจำนวนมาก ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเลวจริงๆนะคอลเซ็นเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน ศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วนะครับ พฤติกรรมของคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นการเป็นการหลอกหลอกหลอกลวงประชาชนโดยไม่จำกัด จำนวนโดยไม่สนว่าเป็นใครโดยวิธีการสุ่มศาลฎีกาบอกว่าลักษณะเป็นการกระทำต่อประชาชนจึงเป็นการฉ้อโกงประชาชนเคยมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว นะครับเพราะนั้น คนพวกนี้ต้องลงโทษสถานหนัก ไม่ต้องลดโทษไม่ต้องพักโทษเอาแม่งอยู่ในคุก ภัยสังคมครับคนพวกนี้นะ นะครับอืม นะครับ เอ่อนะครับ นะจับไม่หมดครับอันนี้ครับอ่านะฮะ อืม นะครับ มีอะไรบ้างครับ เหน็บนักวิจารณ์นั่งบนหอคอยนะครับนะบอกข่าวดีคนไทยมีนายก pro business นะครับ นะนัก ก็นายกก็เหน็บคนวิจารณ์อย่าไปเหน็บนะครับทำความดีไปครับ อืมนะครับทำความดีไปนายกอย่าไปเหน็บประชาชนเลย ประชาชนก็วิจารณ์กันทางเขาอย่าไปเหน็บนะ เรื่องต่อไปเตรียมฟ้องลูกชายกล่าวหาพ่อ ลักลอบใช้ไฟหลวงนี่นะครับจากเรื่องเล่าเช้านี้นะ ครอบครัวเตรียมยื่นฟ้องลูกชายกล่าวหาพ่อลักลอบใช้ไฟหลวงยืนยันไม่เป็นความจริงทางการไฟฟ้ามีมีการตรวจประจำปีทุกครั้ง คาดสาเหตุน้อยใจพ่อเรื่องมรดกอ้าว น้อยใจพ่อเรื่องมรดกไปใส่ร้ายพ่อ ว่าพ่อลักไฟหลวงไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าเป็นคนเนรคุณ